ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บ easygameth dot com ก็ค้นหาไปนี่ครับ ตามเว็บนี้เลย easygameth dot com พอเรามาหน้านี้แล้ว เราก็ไปที่จุด สาม จุดมุมบนขวากดไป แล้วเราก็ไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้ครับ กดไป พอเรามาอยู่หน้านี้แล้ว เราก็กรอกชื่อผู้ใช้อย่างเช่นแฟรงค์รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อะไรแบบนี้ก็ลองตั้งกันไปนะครับ อันนี้ก็ยืนยันรหัสอีกครั้งก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็อีเมลที่เราใช้จริงนะครับ เช่น frank at gmail com อีเมลตรงนี้ก็จะไว้ใช้กู้รหัสคืนนะครับ ให้ใช้อีเมลจริง แล้วก็กดติ๊กข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขข้อตกลงการใช้บริการ แล้วก็สมัครสมาชิกครับ นี่พอเราสมัครเสร็จเราก็จะเด้งเข้าสู่ระบบสำเร็จ แล้วเราก็มาที่หน้าเติมเงินครับ ตรงนี้เลย กดไป เราก็ไปเลือกดูสินค้านะครับ ว่าเราต้องการใช้เท่าไหร่ เช่น อยากสุ่มกล่องไก่ตัน ยี่สิบ บาทก็นี่ พอเราอยู่หน้านี้เราก็ไปนี่เลย เราก็เข้าไปที่แอป True Money Wallet นะครับ นี่ก็กดไปที่ส่งซองของขวัญ แล้วนี่ตอนแรกมันเป็นน่าจะสุ่มจำนวนเงิน เราก็เลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากัน แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการ ยี่สิบ บาท กรอกจำนวนคนที่รับซอง หนึ่ง คน ย้ำต้อง หนึ่ง คนนะครับผม แล้วก็ไปต่อ เขาก็จะถามอีกรอบ ยืนยันการสร้างซองของขวัญ เราก็กดยืนยันนะครับ พอยืนยันเสร็จแล้ว เราก็จะได้ซองของขวัญมาครับ เราก็กดคัดลอกตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ยาวๆมา เราก็ไปที่เติมเงิน ไปที่ True Money Wallet Gift แล้วก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาใส่ลงไป แล้วก็กดเติมเงินด้วย True Money Wallet พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะเขียนว่าสำเร็จกำลังดำเนินการเติมเงิน หลังจากนั้นนะครับผม เราก็ไปที่จุด สาม จุด แล้วก็ไปที่สินค้า นี่สินค้า รายชื่อสินค้าและหมวดหมู่ทั้งหมด อย่างเช่น เราจะไปกล่องสุ่มแล้วก็กดไปที่กล่องสุ่มสุดคุ้ม คลิกไป แล้วก็ไปต่อครับกล่องสุ่ม Roblox แล้วก็กล่องสุ่ม Blox Fruits นี่ครับ แล้วก็จะมีกล่องสุ่มไก่ตันก็กดคลิกเข้าไป แล้วเราก็อ่านรายละเอียดนะครับ กล่องสุ่มไก่ตัน Blox Fruits ยี่สิบ บาททับชิ้น รวบรวม ไอ ดี ไก่ตันระดับคุณภาพมามากมาย ไม่มีที่ไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้ว สินค้าเป็นรูปแบบ Account ลูกค้าจะได้รับ ไอ ดี และ password เมื่อได้รับสินค้าแล้วกรุณาเปลี่ยน password ทันที หากมีกรณีใดๆเกิดขึ้นทางเราขอไม่รับผิดชอบทุกกรณี ลักษณะสินค้าจะเป็น ไอ ดี และ password นะครับจำนวนสินค้าที่ต้องการ เช่น ต้องการ หนึ่งเราก็พิมพ์เป็น หนึ่ง ครับ หรือต้องการ สิบ ร้อย นี่ราคาก็จะเปลี่ยนนะครับ กล่องละ ยี่สิบ บาท สมมติ สิบ กล่อง สองร้อย ร้อย กล่อง สองพัน นี่ครับผม แล้วเราก็กดคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กดยืนยัน แต่ชุบ อันนี้ผมไม่มีเงินนะ พอยคุณไม่พอ ก็เติมเงินให้เรียบร้อยครับ แล้วก็จะเด้งมาที่นี่ เรามาที่หน้าผู้ใช้ แล้วก็ไปที่ประวัติการซื้อสินค้า มันก็จะมีเด้งมานะครับ จะอยู่ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี Password ของลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ